สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คลิปนี้เราจะมาเอ่อเที่ยวที่ What is name ยังเคย Peter
Hey?
What is this name area? Say hello
This is the, the,
say hello my fan หน่อย
the hi, hello, Sawadee ka. Yeah, this is the Docklands area. Uh, is it the Royal Albert Docks over here? And uh, you have City Airport uh, alongside it, where planes uh, of a certain size, smaller planes, yeah, go in and out of the United Kingdom and Europe.
Good. <laughs> Okay. We they go you uh, United Kingdom also uh they go to America also? No. Okay. โอเคค่ะ คลิปนี้เอ่อเจ๊ยบจะจะมาเอ่อเป็น area ที่ทรุดโทรม This is area on the uh, Victoria time, right? Queen Victoria, right?
Yeah, the docks are very old, hundreds of years old.
อ่า
They used to be
yeah ประมาณ เอ่อ
They used to have ships coming in here.
เออเป็นท่าเรือเก่าแก่ เป็นท่าเรือเก่าแก่แล้วเขามา modify เป็นเมืองใหม่ เป็นเมืองใหม่ที่ใช้เนี่ยค่ะตึกที่หญิงเอามาทำเป็นเห็นไหมคะตึกเนี้ยเขาก็จะมาทำให้คนเช่าเป็นออฟฟิศทำงานอย่างเงี้ยค่ะตรงข้ามเจี๊ยบเนี่ยก็จะเป็น airport city ซึ่งใช้บินอยู่ในยุโรป แล้วก็ทั่วยุโรปแล้วก็ใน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  ยู เค เท่านั้นไม่ไปเอเชียไม่ไปอเมริกาไม่ไปที่อื่นประมาณนี้ค่ะ คือเป็น area ที่ค่อนข้างจะเก่าแก่ แต่ว่าเขาจะมา modify ใหม่ เห็นไหมคะตึกตรงโน้นเป็นปัจจุบัน How old this building, darling?
The Tate Live building, I don't know, maybe about fifty years old.
เออ
It's the largest sugar refinery in the world.
อ๋อเจ๊ก็ไม่รู้ว่ามันมันมันเป็นตึกอะไร แต่รู้ว่ามันเก่าแก่ เพราะว่าข้อมูลเราไม่ชัดก็อยากจะเล่ามาแชร์ว่าเออเรามาอยู่สองปีเราได้อะไรมั่ง สิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็นี่แหละค่ะ ได้รู้จะไม่เคยมาครั้งแรกที่มาที่นี่ แต่ว่า how many time you will come here?
Oh, I don't know, maybe about five, six times.
สามีมาที่นี่ Peter, how many time you come here?
Uh, I don't even know, maybe ten, twenty times.
uh, just walking, right?
Walking, yeah. Sometimes in the summer they have uh,
Exercise.
Boat races, dragon boat races in this uh, dock here.
อ๋อ อ๋อ they have a boat, right, darling?
Yeah.
Yeah, dragon boats.
เออมาขับเรือมาพายเรือในในในเนี้ยเนี่ยในอ่างเนี่ยค่ะ อ่างเนี้ยอ่างเนี้ยตรงเนี้ย อืม มันจะน่า in the summer time, right?
Yes.
Yes.
อ๋อโอเค เห็นไหมคะ เนี่ย เหมาะสำหรับคือออกกำลังกายสำหรับมันมันมีที่จอดรถแล้วก็เราก็ไม่ไกลจากบ้านเราค่ะ ไกลจากบ้านเราประมาณ ยี่สิบห้า นาที ใช้ในการถ้าขับรถมาก็ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีซึ่งก็มาเรียนรู้ใหม่ๆเอ่อเรื่องราวใหม่ๆบางทีอาจจะพูดผิดพูดถูก ก็ ก็ใครที่รู้จริงๆก็คอมเมนต์มานะคะ แต่ว่าก็เราก็เรียนรู้จากสามีเรา แล้วก็เพื่อนร่วมงาน เรียนรู้ไปเรื่อยๆ ภาษาอังกฤษก็ยังไม่เก่ง แต่ก็พยายามที่สุด เนี่ยค่ะ ได้มาอยู่ประเทศที่แบบ เอ่อเขาพัฒนาเห็นไหมคะตึกข้างหลังเนี่ยเขาพัฒนา เห็นคุณค่าของ เอ่อชีวิตแต่ว่าชีวิตมีค่านะคะ ทีเนี้ยเขาเขาให้เกียรติเขา respect เด็กเด็ก แล้วก็สตรีที่มีครรภ์หรือว่าเอ่อผู้พิการหรือว่าคนแก่คนชราอย่างเงี้ยเขาค่อนข้างจะให้ให้เกียรตินะ ถ้าคุณมีเอ่อปฏิกิริยาหรืออะไรที่แย่ๆกับเขาเขาจะบอกคุณเป็นคนไม่ rude person ทันทีเจ๊ก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างเมื่อก่อนเราก็ไม่รู้คำบางคำเราไม่ควรจะใช้ เราเราก็ได้เรียนรู้จากสามี การเป็นเอ่อการมีมารยาทที่ดีในสังคมของอังกฤษในสังคมอ่าเป็นยังไงอย่างเงี้ยก็ได้เรียนรู้ ค่อยๆเรียนไป เดี๋ยวก็คงจะเก่งสักวันน่ะ คิดว่า เพราะว่า <laughs> ถ้าเราไม่หยุดพัฒนาตัวเอง เราก็คงจะไปได้เรื่อยๆจะคิดว่านะ อายุไม่ใช่อุปสรรคอืมมันไม่อย่างที่มันมันเป็นอุปสรรคในชีวิต ถ้าเราตั้งใจจริงที่จะทำขอให้เราสุขภาพแข็งแรง ดูแลตัวเองให้ดีก็พอเนี่ยค่ะสำหรับคลิปนี้เจ๊ก็จะฝากไว้อ่าเท่านี้ก็ได้ชมอ่า area ที่ทรุดโทรมแล้วเขาก็ปรับปรุงใหม่ท่าเรือ เดี๋ยวจะจะ pan ตรงที่อ่ายังเขายังเขายังยึดโครงการเป็นท่าเรืออยู่ก็คือตรงที่จอดเรือเขาก็เขายังเก็บไว้ทุกทุกอัน คือให้อย่างอนุรักษ์ไว้อยู่อันเนี้ยค่ะเดี๋ยวจะจะ pan กล้องให้ดูนะคะเห็นไหมคะ Royal London Royal Docks เนี่ยค่ะตรงเนี้ยเห็นไหมคะขาวๆนั่นน่ะเนี่ยก็จะมีห่างกันประมาณเจ็ดแปดเมตรก็จะมีอันนึงเอ่อ one one white like this this is one one ship
Yeah, they just tie some of the ships very big, so they use more than one for big, big ships.
Like the ship is uh, im- import export, right, for for something.
Yeah, in the old days, yeah.
เออเป็นเรือสินค้ามาจอดที่นี่คล้ายๆว่าบ้านเราก็คงจะเป็นคลองเตยเห็นไหมคะ เห็นไหมประตูทางโน้นนั่นคือเมืองที่อยู่ตรงโน้นนะคะ คือ Canary Wharf ซึ่งเป็นเมืองใหม่เหมือนกัน นั่นคือเมืองเอ่อเมืองเกี่ยวกับเอ่อไฟแนนซ์การเงินการธนาคารของอังกฤษที่สร้างขึ้นมาใหม่ สวยไม่แพ้นิวยอร์กจะบอกไว้เลย เดี๋ยววันหลังจะจะไปถ่ายให้ถ่ายคลิปให้ดูนะคะ ให้ชมกัน บ๊ายบายค่ะ คลิปนี้สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ